สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับตอนนี้เรามีพาพี่น้องมาที่สวนตะแหนบบ้านคำเจริญครับตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น ซึ่งสวนนี้นะครับผมเคยมา เฮ็ดคลิปโอ้หลายปีแหละผมก็ อยากกลับมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับตั้งแต่ต้นไม้ต้นไหลเรานี่ยังบ่ทันได้ อันนี้อยู่ ตอนนี้ผลผลิตก็ออกกันหลายแล้ว นะครับเดี๋ยวสิพาไปขอความรู้จากคุณพ่อคุณพ่อธนชาติดานุพงษ์ไพศาลนะครับ
ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่ธนชาติดานุวสารครับเป็นผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมบ้านหัวยางหมู่ที่ห้าแต่ว่ามาทำกินอยู่บ้านคำเจริญหมู่ที่สิบเอ็ดก็โดยเหตุทฤษฎีใหม่นะครับปลูกหลายอย่างหลายแนวปลูกทุกอย่างที่เจ้าของกินกินทุกอย่างที่เจ้าของปลูกเหลือปลูกก็เอาไปขายไปแจกพี่แจกน้องปีนี้น่าจะเป็นปีที่ที่เจ็ดแล้วครับที่ผมตั้งใจเฮ็ดอีหลีหรอนั่นแต่ก่อนก็เฮ็ดเล่นหัวไป หลังๆมาเนี่ยมันก็พอได้กินได้อย่างน้ำมันเมื่อวานนี่ก็เพิ่งจะตลาดนัดบ้านโนนเจริญก็นำผลผลิตเรื่องของฝรั่งใส้แดงนี่แหละครับตัวไม้ลงกำลังลงนี่เป็นกิมจูเป็นเฟิร์นหงมี่ครับตัวนี้
นี่บ่พ่อ
อันนี้เป็นจ้วนอันนี้เป็นจ้วนนะครับนี่เป็นจ้วนจ้วนหงสือแต่ว่าเจ็บลูกออกไปหมดแล้วมีแต่ชุดไม้กำลังขึ้นมาเนี่ยครับกำลังแตกไม้น่าจะประมาณ ปลายเดือนนี้นะครับก็คงจะได้เริ่มเริ่มห่อต้นนี้แต่ว่าทั่วไปก็ห่อภาพรวมๆทั้งหมดก็ ปีหนึ่งมันออกหลายชุดครับมันออกซ้อนๆเพราะตัวใหญ่เริ่มสุกตัวน้อยก็เริ่มเป็นก็ต้องห่อเขาจะเอาเป็นรุ่นหรือเขาจะเอาเป็นแบบให้มีขายตลอดปีก็สามารถเฮ็ดได้นะครับโดยวิธีการตัดแต่ง เก็บปั๊บตัดแต่งจริงสีห้อยตัดนี่ครับห้อยตัดยอดเพื่อบ่ให้รักษาทรงภูมิสองบ่ให้มีความสูงเกินไปถ้ามันสูงหลายเขาก็เฮ็ดยากนะครับแต่ว่าถ้าถ้าจะให้ดีก็คือตัวสูงเนี่ย เขาตอนครับตอนจริงขายให้พี่ให้น้องนะครับในราคาจริงละร้อยบาทในสวนนี่นะครับแต่ถ้าผมออกไปภายนอกก็จะอยู่ที่จริงละร้อยห้าสิบถึงแปดสิบบาทนะครับ
โอ้ปกติเขาตอนน้ำแม่นบ่พ่อ
ตอนน้ำครับขยายขยายอยู่นี่ขยายเองครับซื้อมาแค่อย่างละสี่ต้นครับสายพันธุ์ละสี่ต้น แต่ว่าเอามาขยายให้เป็นเป็นสิบเป็นเศร้าโดยการตอนขยายออกนะครับเลือกแม่ตามมะละกอได้นี่นะครับพันธุ์นวลดำเนินที่เห็นต้น นั่นครับนั่น นี่ก็ขยายมาจากพันธุ์ของเจ้าของเก็บในเองคัดเลือกในเองนะครับเพราะมันมีเทคนิคหลายอย่างที่ที่เฮาศึกษาบ่รู้จบหรอกครับเฮ็ดสวนน่ะตั้งในบักฮุงหลายคนก็บ่จักว่าในใดเป็นเป็นหน่วยปลูกแล้วสิเป็นหน่วยบ่ส่วนมากปลูกมากก็เป็นบักฮุงสายเพราะว่าเพิ่นบ่ฮู้จักนะครับบ่ฮู้จักบ่ฮู้จักเทคนิคว่าต้องเลือกได้แบบใดนะครับแต่อยู่นี่ รับประกันเพิ่นได้หมดนะครับเอาไปวางขายเพิ่นก็จะบอกว่ามันเป็น ของจากสวนเองคัดเองเกษตรให้ พี่น้องมีความมั่นใจว่าซื้อน้ำตาแหนบเนี่ยน้ำพอผู้ใหญ่แหนบเฮาเนี่ย สามารถที่จะได้กินหน่วยหมดทุกต้นถ้าเอาไปนะครับแล้วก็รับประกันให้ว่าสายพันธุ์พร้อมนะครับเป็นของแท้นะครับ
พ่อที่ที่เฮามาเฮ็ดเกษตรอยู่ตอนนี้เนื้อที่หลายปานใดครับ
ทั้งหมดหาหาไรสองงานครับหาไรสองงานก็สิเป็นต้นไม้ทั้งหมดส่วนซีกตะวันตกที่ติดกับถนนข้างโรงเรียนก็จะเป็นพวกสวนป่าก็จะปลูกพวกยางนา พวกอ่าไผ่นะครับไปกินไปอยากเจ้าของกันละอยู่นี่ก็สิมีครบหมดหน่อไผ่กิมจูไผ่เลี้ยงไผ่สร้างไผ่โบราณเอาไว้ใส่ไม้แน่เอาไว้กินเจ้าของน้ำเอาไปขายในตลาดปันพี่ปันน้องไปวัดไปว่าน้ำนะครับในบกม่วงนี่ก็สิมีอยู่สามสี่ห้าสายพันธุ์นะครับว่าจะเป็นแดงจักรพรรดิอ่าแก้วขมิ้นว่าจะเป็น อ่าบักม่วงน้อยโบราณเฮาม่วงป่าโบราณเฮานะครับม่วงอ่าแก้วบ้านเฮาก็มีนะครับอยู่นี่มีหมดทุกแนวนะครับที่ที่เจ้าของคิดว่าสามารถที่สิเก็บกินแล้วก็เก็บขายได้นะครับ
ปะรบกวนคุณพ่อพานำชมเนี่ย
ได้ครับครับเดี๋ยวผมพายางเราจะไม่เจ็บกัดสิหกเนี่ยครับหน้าฝนตัดหญ้าแล้วตัดหญ้าอีกเฮ็ดเวียกผู้เดียวนะครับเฮ็ดเวียกผู้เดียว
เอาหญ้านำก็สิบ่ทันได้ช่วงนี้เนาะ
บ่ทันครับมันมันเร็วเนี่ยนี่ตัดไปวังวังอาทิตย์ที่แล้วเห็นบ่นี่ขึ้นมาแล้วนะแต่ว่าถ้าตัดซะนี่มันตัดง่ายตัดได้เร็ว
พ่อกล้วยซุ่มแซมอยู่นี่เฮาได้คัดมาบ่กล้วยเป็นพันธุ์เอียง
เอาตัวนี้ตัวนี้เป็นอันน้ำว้ามาริอองเด้อครับสายพันธุ์จากจังหวัดน่านภาคเหนือสั่งมาทั้งหมดสิบหน่อ แล้วก็มาขยายตัวนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าอีอองบ้านเฮาแล้วแต่ว่าใส่จะเหลืองออกเหลืองแล้วก็กินหอม สีต่างกับน้ำว้าบ้านเฮาหน่วยใหญ่หน่วยอวบนะครับก็สิมี ขยายเอาเองนะครับแล้วเดี๋ยวนี้ก็มีออเดอร์แล้วนะครับสั่งไอ้หอมปทุมหอมปทุมอยู่ซีกไอ้ลงรถอยู่ซีกลงรถสิเป็นหอมปทุมก็สั่งมาสิบต้นคือกันเดี๋ยวนี้ก็สิขยายแล้ว
โอ้มาขยายเอา
ขยายเอานะครับเพราะว่าปีหนึ่งปีหนึ่งมันให้นอเป็นเป็นสิบเป็นเศร้านอเขาก็ว่าไว้นะครับเทคนิคมันก็คือเอาไว้หลายบ่ได้บ่เกินนอถ้าเพิ่นเป็นเครือต้องตัดแต่งให้เพิ่นนะครับให้เพิ่นหน่วยใหญ่งามก็ต้องไว้แค่นอสองนอเลือกนอที่ดีที่สุด
แต่บักสีดาซุมนี้ก็รอดตาก็หลายเด้อพี่น้องเบิ่งพุ่น
แม่แม่นี่รอดตาครับดิห่อว่าท่านมันเป็นรอดตามันมาว่าท่านเนี่ยรุ่นรุ่นนี้รุ่นมันหันเอาไปขายแล้วนี่รุ่นน้องมาอีกแล้วนี่นี่จังซี่มันก็ห่อบ่ได้แล้วมันเสียแล้วนี่
โอ
นะครับถ้าถ้าห่อห่อกับบ่ได้คือก็ถ้ามันออกผิวดำแล้วโดนแมงต่อยแน่โดนน้ำฝนแน่น้ำฝนสมืออันตราย
้ เป็นจังไดพ่อ
น้ำฝนมันเป็นเชื้อรา
เอ้า
บักม่วงบักบักซีดาเฮาถ้าถึงน้ำฝนนี่ดำปีเขาเลยเด้สังเกตเด้อให้สังเกตเด้อครับเด้อเชื้อราจากน้ำฝนนี่อันตรายเพราะฉะนั้นเขาต้องรีบห่อห่อก่อนเพื่อที่
โอ้
หดของเฮานะครับอันนี้เป็นตัวไม้ที่ลงล่าสุดนี่ครับเนี่ยอยากอยากให้พี่น้องเห็นน้ำเป็นอินทผลัมนะครับก็ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจหนึ่งกำลังกำลังฮือฮากันในประเทศไทยเฮาแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เบิ่งเบิ่งข้าวแล้วตะเลียตน นะครับต้นหนึ่งผมซื้อมาในเยอะรับประกันสองปีกว่าๆเนี่ยเป็นหมากนี่นะครับ ต้นละ สองพันห้าร้อย บาทนี่ครับแต่ว่ารับรองว่าเป็นตัวแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้
ซื้อเป็นแคปซูลมา
ไม่ซื้อซื้อเป็นอันนอมาเลยเขาเห็นเขาเลี้ยงเขาแล้วนะครับ
โอ้อันนี้เป็นนอบอกว่า
อันนี้นอผมสั่งมาจากเพชรบุรี สวนตองเก้า
โอ้
มีเครือข่ายอยู่พุ่นก็เลยหาเพิ่นอยู่พุ่น
สวนดังสวนดัง
ครับเป็นเครือข่ายกัน นะครับเบิ่งใน YouTube ได้ครับสวนสวนเพิ่นนั่นนะผมก็เอาจากเพิ่นนั่นแหละ
อันนี้อันนี้เป็นนอติ
เป็นนอมากครับนอละ สองพันห้าร้อย นอนิดเดียวนี่ผมปลูกได้มาได้ห้าหกเดือนนี่ละซ้ำนี่แหละครับขนาดหกเดือนแต่ว่ามั่นใจว่ามั่นใจเขาละมั่นใจบริษัทเขามั่นใจเขาเห็นมาโดน
ถ้าเป็นนอนี่มันมันบ่มีไก่อยู่แล้ว
แล้วเขาก็ บ่มีกายครับเป็นนอหน่อยมาเลยสบายใจ
แม่จังไดลูกก็ต้องจังซั่น
แม่นครับเป็นเนื้อเยื่อเป็นนอนี่อย่าไปซื้อซุ่มโฆษณาว่าต้นละสองร้อยห้าสิบอืดแถวเพชรบูรณ์นี่แถวไอ้ชัยภูมิเฮานี่แต่มันผมไปเห็นมาครับถึงต้มมากัน <laughs> ว่าจะว่าจะมาพ่อเพิ่นก็ถึงต้มมากันครับ
เพาะเม็ดว่าติ
แม่นครับ ทั้งโซนอานี่ก็สิอันนี้ก็เตรียมเตรียมสิปลูก
โอ้
มะละกอเพิ่มนะครับเพราะว่ามะละกอมันก็กินได้ขายได้เนาะสายพันธุ์นี่เป็นสายพันธุ์นวลดำเนิน เวลาสุกก็กินแซ่บหวานเพราะว่าเพิ่นเนื้อเพิ่นจะเป็นสีแดง
โอ
เป็น้สีแดงสีส้มนะครับบ่แม่นบ่แม่นเหลืองคือเก่าโบราณเฮาเพราะนั้นอยู่นี่ก็ต้องคัดคัดสายพันธุ์นะครับว่าเราเก็บไปขาย คันเพิ่นเคยกินแล้วเพิ่นก็ซื้อคือเก่าคันจากว่าสวนตาแหนบแล้วเพราะว่ารับประกันให้เพิ่นเด้ว่ามันกรอบมันบ่หยาบคันว่าหยาบมันก็กินบ่แซ่บแล้วแนวตำเฮาเนาะมันต้องกรอบๆเด้
แม่นครับ
ก็เลยเลือกสายพันธุ์นี้เนื้อหลายน้ำหนักดีนี่ครับหน่วยสำเนียก็ครึ่งโลแล้วเด้นี่จังซี่ก็ได้
เขาก็ตำซ้ำนี่แล้วน้ำร้านก็ได้
ซ้ำนี่ก็ได้สิบบาทแล้วนี่คันขายแบบบ้านเฮาบ้านเฮานี่ก็ได้สิบบาทแล้วเอาตัวละต้นนึงนี่มันน้อยติน่ะว่านสอยออกไปเนี่ยจงไว้สิเป็นตัวพันธุ์สามสี่หน่วยนึงเอาไว้จะเป็น
แม่นครับแม่น
แม่พันธุ์เอาในมันเอาเม็ดมันไปปลูกต่อนะครับ
โอ้ยหญ้าก็ปวดโพอีหลีเนาะพ่อ
หญ้ามันแห้งครับหญ้ามันแห้งเอาน้ำบ่ทันแต่ว่ากับแต่ว่ากับบ่เสียหายหยังดอกมันอยู่น้ำกันได้ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าหญ้าพึ่งดินดินพึ่งหญ้าข้อดีของมันก็คือหนึ่งมันเป็นปุ๋ยจากจากธรรมชาติโดยที่เฮาบ่ได้ตั้งใจว่าถ้าเฮาไปซื้อขี้งัวนี่สอบสามสิบบาท
นั่น
มันก็กินหญ้าเฮานี่ล่ะแม่นบ่แต่ว่าตัวนี้เขาตัดตัดสะสมแห้งเขาก็เคลียร์เขาครับปล่อยดินตัวนี้สวนผมถ้าฝนตกหนักๆแน่เขาบ่ได้ดิลม
ครับผม โอ
จมแข็ง้ว่าดินมันดีแห้งใส่เดือน ใส่เดือนพันอ่า เอฟ เอ ที่ไปขอน้ำมัน
โอ้ซุ่มก็เจ้าเฮ็ดปุ๋ยพุ่นตัวนั้น
แมน ซุ่มไปไปขอน้ำเพิ่นเปื่อยหน่อยน้ำพ่อช่อเพิ่น
ครับ
รู้จักกันสายเครือข่ายเพิ่นก็เลยขอขอเพิ่นมาได้สามกะละมัง บัดเจ้าของมีแต่นายอื่นใส่ดูหลายบ่มีเวลา <laughs> เดี๋ยวให้ไปอบรมเกษตรเดี๋ยวให้ไปอบรมซีไอก็เลยตัดสินใจเทลงไห้เลยมันก็เลยแผ่แผ่เร็ว
โอ
แผ่เร็วอยากสิใส่เบ็ดเอามือกวยเลยอยู่อยู่ใต้ต้นตะขบเขาก็มี
้ โอ้มัน
แผ่เร็ว
เป็นไส้เดือนที่เฮ็ดปุ๋ยเนาะ
ใส่เดือนเฮ็ดปุ๋ย อ่าน้ำน้ำมันน้ำเหี่ยวมันเอาไปฉีดพ่น กับอ่าผสมกับปุ๋ยทางใบเนี่ยจังสี่เลย
โอ
ขี่มันก็มาเฮ็ดดินมาเฮ็ดดินปลูกผสมดินปลูกหนึ่งต่อสี่
้ ครับผม
ราคาเขาก็ขายอ่ายี่สิบห้ากิโลเขาก็ขายแล้วสี่สิบห้าสิบบาทแล้วซุมื้อนี่ ตัวนี้ตัวนี้เป็นพันธุ์ที่ ที่สั่งมาใหม่เนี่ยครับสั่งมาสิบสี่ต้นทั้งหมดสี่ต้นเอามาขยายให้ให้ได้ยี่สิบกว่าต้นนี่ครับที่เหลือก็ขายไปแล้วปันพี่ปันน้อง เอกลักษณ์ของเพิ่นเนี่ย
พันธุ์อิหยังก็พ่อนี่
มันเป็นเฟิ่นหงมี่นะครับเฟิ่นหงมี่ ฝรั่งไส้สีชมพู ลักษณะเพิ่นจะดกอันนี้นี่อันนี้ผมตัดถิ่มรอบที่สามนี่ต้นนี้นี่ถ้าตัดถิ่มหลายก็เอาเห็นบ่ครับนั่นร่องรอยการตัดถิ่มเพราะว่า
โอ้
แต่ละต้นเนี่ยสิให้สิให้ลูกบ่ต่ำกว่าห้าร้อย หน่วยถ้าเฮาว่าตัดถิ่มก็หน่วยรีบหน่วยน้อยจะบ่สวยนะครับรสชาติก็ จะบ่นั่นปานใด
เฟิ่นหงมี่ว่าติ
เฟิ่นหงมี่ครับซื้อเพิ่นซื้อม่วนๆ เฟิ่นหงมี่หงจ้วนซื้ออันนี้ห่อคันบ่ห่อบ่ได้ขนาดห่อนี่เห็นบ่ครับ อันนี้น้ำฝนนี่เฮาห่อบ่ทัน นี่ผลผลผลของน้ำฝนครับ
โอ้ดำเลย
อันนี้บ่ขายขายบ่ได้เด้บัดที่นี่เฮาบ่สามารถเอาไปขาย้ได้แต่แต่แจกพี่แจกน้องกินเพราะว่าส่วนมันกินได้ก็มีนี่
โอ
แต่ว่ารสชาติมันรสชาติบ่ต้องห่วงครับเพราะว่าเฮาใส่ขี้ไก่
ครับผม
ส่วนมากผมสิเน้นขี้ไก่เด้อผมบ่ได้เน้นอันเน้นขี้งัวขี้ไก่บ่ได้ไปเน้นปุ๋ยนะครับเมื่อไห้นี่ใส่ปุ๋ยบ่พอปีละสองสอบหาไรนี่ครับ
พ่อเฮาปลูกบักสีดานี่โดนปานใดได้ผลนี่ครับ
แปดเดือนครับ แปดเดือนเริ่มได้เลย แต่ว่าคำว่าแปดเดือนผมหมายถึงว่าต้องดูแลเอาใจใส่เพิ่น มีน้ำให้นะครับหน้าแล้งเขาก็ต้องหดน้ำหดหยังให้บ่ได้ถืออันกันไกลลงมานำเดี๋ยวสิให้
โอ้ บัดนี้
มือ YouTube เพิ่นไป
อันพวก อันนี้เลยครับพวกแมงเมืองอหย่างมีบ่นี่
มีคือกันครับแต่ว่าไอ้ตัว ตัวศัตรูมันอยู่นี่ก็สิเป็นพวกแมงสะงอบซึ่งแมงสะงอบมันมันมันก็บ่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับผล กับดอกแต่ว่ามันจ่อใบให้ว่าใบบ่สวยซื่อ กับตัวสองก็คือเพี้ยเพี้ยไฟกับเพี้ยอ่อน
ครับผม
เนี่ยเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะพ่นนี่ครับจำเป็นต้องใส่เคมีก็คือสิใส่เฉพาะเวลาก่อนมันเป็นลูกเนี่ยก่อนมันสิ ห่อนี่ครับเขาใส่เคมีทีเดียวเขาก็มาเริ่มตัดขอนแตกกิ่งแล้วแต่งแล้วครับนี่เตรียมห่อแล้วนี่ลงมาเขาก็ห่อได้ห่อได้เลยถ้าเขาบ่ทำไรเอ้ยบ่ทำความสะอาดซะก่อนบ่ล้างบ่ล้างซะก่อนโดยโดยเอายา พวกอ่า อายุสั้นนะครับกำจัดเพลี้ยอายุสั้นมาใส่สิบห้ามื้อหมดฤทธิ์เนี่ย เขาเขาจังห่อมันจังได้กระสันบ่ได้ครับ มันมันพอมันขึ้นยอดแล้วยอดมันก็เฮ็ดให้เสียครับหนึ่งมันมันบ่ได้มาจากไสดอกมดแดงนะครับมดแดงเป็นผู้เอามาเลี้ยง้
โอ หมดแดงเอามาเลี้ยง
มดแดงมาเลี้ยงเราขึ้นมากินกินแล้วกัดยอดเฮาพร้อมนี่มดแดงหั่น
โอ้โห
กัดใบเฮาเนี่ยมันแถวเลยดิกัดนี่เสียหายเลยครับมันได้กัดนี่มันแถกินเปลือกมันมันหวานมันจังได๋
โอ
ก็เล้ยก็เลยต้องมีการป้องกันแต่ว่าการห่อนี่ ห่อนี่ก็เป็นการป้องกัน นะครับป้องกันเพี้ยที่ว่านี่ละ เพี้ยที่ว่านี่มันสิมันสิกินน้ำเลี้ยงเนี่ยมันเฮ็ดให้บักบักซีดาเฮาเสียหายนี่ขัดขัดขันหน่วยใดบ่กินนี่ครับสิเบิ่งครับนี่มันจะออกสวย อันนี้นี่อายุมันก็แค่สองเดือนนี่ครับนี่ อันนี้เป็นหงจ้วนสืออันนี้จะหวานรสชาติหวานกรอ้บ
โอ
แต่ว่าเฟิร์นเพิ่นจะออกอมเปรี้ยวหน่อยนึง อันนี้เนื้อแดงอันนึงสีชมพู เฟิร์นหงมีจะเป็นสีชมพูอันนี้เริ่มตอนแล้วครับนี่เริ่มตอนออกแล้วนี่คือจริง
โอ้เขาเขาคือได้กระดาษไฟมาห่องกันบ่
ต้องห่อครับหนึ่งรักษาอุณหภูมิ หนึ่งป้องกันฝนสองป้องกันแดดสามอุณหภูมิ คันคันห่อนี่กับบ่ห่อมันสิคนละเรื่องเลยการออกหาก การเดินราก นะครับถ้าบ่มีกระดาษฟอยล์เขาก็ใส่กระดาษธรรมดาปิดนะครับปิดแต่ว่าข้อเสียมันคือมด
โอ
มดสิเฮ็ดหั่งคันเอากระดาษธรรมดาไปห่อนั่นมดสิขึ้นมาเฮ็ดหั่งอันนี้เขาเขาสามารถบีบแน่นได้นี่บีบแน่นได้นะครับนี่
้ ป้องกันน้ำฝนย่อยได้ตัวนี้
ป้องกันน้ำฝนเขาป้องกันมดเขาไปเฮ็ดเอ้ยป้องกัน แสงแดดที่เกินแห้งเกินไปร้อนเกินไปมันก็เฮ็ดให้สามารถลวกได้บ่ออกให้เฮาเด้เน่าเด้
โอ้โหจะเคยเห็นเด้อพี่น้อง
เอาอีหลีเด้ออันนี้สิเว้าให้ฟังนี่นะครับบอกพี่น้องเฮานำแล้วผู้ใด เฮียนตอนเฮียนหัดได้ไหมเนี่ยครับนี่สำคัญ คันเฮาบ่ฮออุณหภูมิแดดซุมื้อบ่คือเก่า แดดนี่แห้งคัก ลองเบิ่งตะกี้เฮาดำหน้ามื้อมือเฮาก็บ่ปวดหัวเมื่อเก่าซุมื้อคันแดดพอสามชั่วโมงลงมานี่ปวดหัวหมดคน
ฮีสโตรกเพราะว่าติ
บ่รอด ฮีทสโตรกนะครับมันเป็นตาย้านแล้วผมผมนี่โดนประจำเพราะผมอยู่นี่
เพราะบ่เป็นไฟนี่เป็น
กระดาษธรรมดาก็ได้ครับ
วัสดุอย่างอื่นได้บ่
วัสดุอย่างอื่นก็ได้เป็นถุงพลาสติกก็ได้ที่มันเป็นถุงเหลี่ยมๆห่อขนมเฮานั่น
ครับผม
ข้างในมันเหลี่ยมๆเอามาเอามาเย็บเอามาแล้วก็เย็บเย็บห่อแล้วก็เย็บก็ได้คือกัน แต่ที่ผมใส่ในหนึ่งผมป้องกันว่าให้มดเข้าไป คันมดมันเข้ามันก็จะเฮ็ดหั่งอยู่หันไข่ในหันมันเฮ็ดมันไปกินหากได้บัดนี้สำคัญในมดนี่กินหากตอนเฮาเฮ็ดให้ตอนเฮาบ่เจริญ้
โอ
นี่แหละครับอันนี้เพิ่งสิขยายขยายอันนี้ก็อายุอายุประมาณเจ็ดเดือนนี่ครับเจ็ดเดือนกว่าแปลงแปลงนี่เจ็ดเดือนกว่าพอซุ่มอ้ายมันปลูกก่อนซุ่มทางนา ก็แซมไปเรื่อยนะครับแซมไปเรื่อยแต่ว่าแนะนำว่าพี่น้องกสิปลูกก็ใส่ ให้เลนเลนใส่แดงมันราคาเดียวกัน ใส่ขาวกิมจูใส่ขาวนี่ก็แซ่บตะกี้ขายกิมจูใส่ขาวสามโลร้อยปัจจุบันนี้ขายซุมนี้กับกิโลละสี่ถึงห้าสิบบาทน้ำบานเฮาเด้
นะครับ ใส่แดง
ใส่แดงใส่ชมพูนี่
โอ
เขาพาออกหนึ่งสีสันมันน่ากินสองรสชาติมันไปกว่า
้
อ่าตัวกิมจูมันจะมัน หวานมันอมเปรี้ยวจังหน่อยแต่ซุมนี่มันจะมีสองรสเท่านั้นหวานกับเปรี้ยวเปรี้ยวไม่แห้งนะหวานอมเปรี้ยวเขาแซ่บๆเนี่ยเสียหายเมื่อน้ำฝนเห็นบ่นี่
อืม
ต้องตัดว่านนี่ครับเอาทิมบ่บ่ไปทิมใส่เดียวทิมใส่โคนเห็นเป็นปุ๋ยเนี่ยนี่คือเชื้อราที่เกิดจากน้ำฝน กับกับหมด ที่เฮาบ่ทำความสะอาดมันมีไข่เพียฝังอยู่เฮาบ่เห็น เฮาบ่เอาแปรงมามาถูที่มันต้องใส่แปรงฟันถูซะก่อนมันบ่บ่เฮ็ดง่ายเนี่ยเห็นบ่ครับมันขายว่าได้บัดเสียเลยเด้จังซี่เนี่ย
โอ้ดำๆนี่มีแต่น้ำฝนทั้งนั้นแม่นบ่พ่อ
แม่นครับน้ำฝนก็หมดสองอย่างตัวคือ มันเป็นแผลแล้วเนี่ยน้ำฝนถือมันบ่เพียฝังตัวแล้วน้ำฝนถือมันก็เป็นแผลเลยแม่นเฮาเคี่ยวออกมันก็เป็นแผล คือเฮาถือยุงกัดยุงจอนี่แหม เป็นจังซั่นเด้
โอ
อัน้นี้บ้านอื่นเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็บ่เชื่อดอกว่าเจ้าปลูกได้เจ็ดเดือนคือสิใหญ่คักปานนี้อันนี้เจ็ดเดือนจริงๆครับนี่ปลูกเจ็ดเดือนผมมีบัญชีสิปลูกแต่ละเทื่อผมปลูกหยังเดือนใดนี่ ผมสิลงสมุดบันทึกของผมเลย อันนี้อันนี้ก็ตัดทิมครึ่งต่อครึ่งคือกันต้นนี้น่าจะ เจ็ดแปดร้อยลูกที่ตัดที่ตัดทิมไว้ดำๆเนี่ยครับนี่นี่ รุ่นเดียวกันเนี่ยเนี่ยตัดทิม เสียดายก็ต้องตัดเนี่ยเพราะว่าพ่วงหนึ่งเนี่ยมันบ่หน่อยหน่วยนะครับพ่วงละเจ็ดแปดหน่วยเพราะว่าตัวนี้มัน
อืม
โดยโดยโดยนิสัยเขาแล้วหมากเขาเป็นพ่วง
โอ้
พ่วงละสามละสี่ ตัดทิมตัดใจเจ้าของนั่นแหละทั้งเสียดายทั้งตัดทิม <laughs> ลังลังเลคืออย่างเสียมาตัดเสียดาย ที่ผมที่ผมบอกว่าต้องตัดใจเจ้าของเนี่ยเห็นว่ามันเป็นพ่วงสินี่ นี่บางพ่วงมันสิสามสี่พุ่นเนี่ย
อืม
บางพ่วงสิเป็นสี่หน่วยห้าหน่วยเห็นว่ามันจะออกมาเป็นโครงเขาต้องตัดทิมทำความสะอาดตัดทิมก็สิได้แค่ ก็สิได้แค่ต้นอ่าต้นละเอาสิบ่เอาบ่เกินร้อยไป หนักๆสุดก็สิประมาณห้าสิบประมาณห้าสิบนี่ละ
อืม
ประมาณห้าสิบหน่วยก็พอแล้วนะ คือเขาเขาต้องเขาต้องเอา เอาส่งของมันน้ำเอาใส่ของมันน้ำเด้ไปขายไปเป็นบักสีดาหมุนเองไปมันบ่ได้ราคาเด้จักหน่อยหน่อยนี่ไงเนี่ย
ครับผม
หันทำเป็นรุ่นเดียวกันมันผัดมันไม่ได้กินหันเขาไปตั้งเลยมันว่าล่ะขาวจันพานอยู่ ผมขายเฮ็ดตินถุงถุงละห้าสิบบาท ลูกค้าเก้ายางมาสิแวะมาก่อนเลยเด้สิยางมาจองซะก่อนจังสิเขาไปในตลาดเพราะว่าขายอยู่ปากปากทาง
อืม
ให้เขามาเขาเจ้าสิมาเอาก่อนพวกละสองถุงสามถุงไว้นี่เด้อ ฝากเขาเจ้าจะไปเขาจะมันเหมือดบ่ทันเมื่อวานนี่ อ่าเพิ่นเคยมากินน้ำเพิ่นก็มาเอาเพิ่นได้ถุงเดียวเพิ่นจม อ่าจิมจูใส่ขาวตัวนี้อายุอายุเขาปีที่เจ็ดแล้ว
โอ้
ก็เลยต้องทำสาวนี่โดยการตัดให้เพิ่นแตกใหม่บ่ซั่นเพิ่นก็สิออกหมากให้เฮาบ่งาม ลูกกระปิดกระปอยลูกน้อยลูกใหญ่คะกันแล้วก็บ่แข็งแรงอีกเด้ บ่บ่ทานลูกกันเพิ่นแตกมาใหม่สิแข็งแรงนี่บัดเฮาก็มารักษาเอารักษายอดเอาคือสำคัญที่สุดน่ะ
อืม
พวกฝรั่งเนี่ยรักษายอดให้มันได้ถ้ารักษายอดได้ ลูกก็สิสมบูรณ์หมากก็สิดก แล้วเราเทคนิคนึงอีกเป็นหยังจังสังเกตว่ามันสิมียอดยอดมันคือหวดนี่
อืม
ผมต้องเด็ดทิมเด็ดทิมเพื่อให้มันเลี้ยงดอกเลี้ยงหมากบ่ให้เลี้ยงยอดบ่ซั่นมันสิขึ้นเป็นยอดหมด
โอ้
ปุ๋ยมันสิดูดไปใส่ยอดมันสิงามเนี่ยเขาต้องมาเด็ดออกเลยเด็ดไว้ว่าให้พอแตกยอดดอกปั๊บนี่ มันมันก็สิเด็ดไปเลยมันก็สิแตกกิ่งออกไหม กิ่งนี่แง่มันสิแตกออกมาไหมนี่แหละครับเทคนิคนึงหลายคนปลูกบักซีดามันคือบ่ล้นคือล้นคือบ่ติดเฮ้ยเดี๋ยวจะเฮ็ดจังได คันผู้ตั้งใจเฮ็ดบอกคันผู้ว่าคันว่าถามเล่นบ่บอกไอ้คือกัน คันบอกเสียดน้ำบ่เราไปเฮ็ดน้ำเด้อเพราะว่าว่างหันลูกศิษย์อยู่หน้างองที่เขามาเรียนน้ำนั่นมาอบรมน้ำนั่นเขาไปหกสิบต้นเด้ ต้นละร้อยบ่ได้เงินหน่อยปานใดดิเนี่ยหกสิบยอดเนี่ยเจ้าของซื้อมาต้นละแพงอยู่ละต้นละร้อย
อืม
ห้าสิบร้อยละเก้าสิบพุ่นละแต่ว่าเจ้าของบ่ขายแพงปานนั้นคันมาฮอดสวนเอาต้นละแปดสิบต้นละร้อย
โอ้
คันเอาไปขายยังขึ้นเป็นร้อยเศร้าร้อยห้าแล้วแต่ใส่งามบ่งามเนี่ย ยอดหนึ่งมีราคา แต่ยอดไม่ก็ขายได้เขาจะว่าโอ๊ยแต่ยอดไม่เราก็ขายได้คะแนนแล้วข่อยเฮ็ดบ่เจ้า <laughs> ห่อขันห่อบ่เป็นก็บ่ได้สังเกตว่าวิธีการห่อนี่ หูหูถุงนี่คือเบอร์สิบสี่นี่ต้องพันดิ พันรอบทับกันสองรอบจังมามัดดิ
อืม
เพื่อบ่ซั่นมันหมุนเขาหมดน่ะมันหมุนเขาไปไปกินเพียมันนั่นล่ะกินลูกมันนั่นล่ะ
โอ้มันก็สำคัญเนาะหมดนี่ก็ได้
มันเลี้ยงไง โอ้ยสำคัญเก่งๆ คันคนบ่ฮู้จักกับบักม่วงบักสีดาข่อยเป็นหยังคือเป็นจังซี่โลดแล้ว มีหลายคนแล้วมาหาไทบ้าน ผู้ใหญ่บ้านไปสอนห้อยอีกเนี่ยมื้อนั้นไปสอนเราจำบ่ได้พะ <laughs> โอ้ยตาหลานสาวก็ห่อไปแล้วหลานสาวอยู่ป สี่มาห้อยซอยเนี่ย
โอ
เอาลูกห้ลานสาวเขามาฝึกห่อฝึกเฮ็ดแล้วขึ้นปหาบงสอนตอนแล้วเดี๋ยวนี้บ่ทันจักให้บายมีดปานใด้
โอ ยบรรยากาศสวนพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่
คันตัดเป็นแปลนโอ้ยดีงามจักหน่อยเกษียณอีกสี่ปีเกษียณสิไปเฮ็ดเถียงนานอนอยู่นี่เด้อนี่เฮ็ดบ้านน้อยๆบ้านไผนอน
แง่งมันอยู่นี่ล่ะติ
นี่แล้วไปไผเตรียมไว้แต่เฮ็ดเฮียนเจ้าของอยู่ซั่น กำลังดอก
พี่น้องครับมาถึงช่วงท้ายๆนะครับ
ตัดยอดแล้วดิตัดยอดทิ้งแล้ว
เดี๋ยวเสียคุณพ่อฝาก ข้อคิดกับพี่น้องที่กำลังอยากเฮ็ด เรื่องเล่าของสวนผสมผสานมันเป็นตาเฮ็ดมันเป็นตาทำบ่มันคุ้มค่าบ่คุณพ่อเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ครับพี่น้องครับอีหลีแล้วก็อยากอยากแนะนำให้เฮ็ดนำนะครับเพราะว่า หนึ่งใจเฮามีแล้วสองทีเฮามีสามน้ำนี่ครับสำคัญเด้อถ้ามีปัจจัยเรานี่มีน้ำสำคัญสุดก็มีใจเจ้าของนี่นะครับเฮ็ดแล้วก็พัฒนาเจ้าของความรู้มันบ่จบนะครับไปหาใส่ความรู้หาน้ำคู่ยูทูบเดี๋ยวบ่อึดบ่อยากนะครับผู้คนสำเร็จแล้วเขาจึงลงให้เฮาเบิ่งนะครับอันเนี้ยอยากหยังเฮ็ดที่ผมบอกเนี่ยซื้อมาจะไปซื้อเท่าไหร่นะครับซื้อมาจริงสองจริงจริงร้อยสองร้อยซื้อเขาโลดเขามาได้เป็นพันเป็นหมื่นทางหน้าเขามาแต่งเอาครับเนี่ยก็มาตอนยอดตอนหยังขายนะครับเฮ็ดก็ตั้งใจเฮ็ดต้องดูแลเพิ่นเอาใจใส่เพิ่นเนี่ยผมบ่ค่อยเน้นนะครับหนึ่งถ้าเขาไปขายของตลาดน้ำกันหลายๆแผงเขาบอกว่าของเขารับรองได้ว่าเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่พี่น้องเขาจะกินสุขภาพเบิดล่ะนะครับเขารู้ว่าใส่เขาเบิดบักซีดาน้ำกันนี่รสชาติกับที่ต่างกับใส่เคมีเคมีเฮ็ดจังได๋ก็ฟ้าวครับเนื้อจะบ่แน่นบ่กรอบคือยังเขาใส่ชีวภาพเขานี่นะครับเดี๋ยวผมใส่เฉพาะน้ำนมหมักแน่นะครับต้นกล้วยจุลินทรีย์แน่ก็สิมีพวกธาตุ ธาตุหลักธาตุรองที่เฮาบ่สามารถได้คือโบรอนนะครับก็ต้องใส่ของเพิ่นนำนะครับแต่ตัวนี้มันมันมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพดอกนะครับบ่คือพวกยาเคมีพวกปุ๋ยเคมีเฮ็ดให้ดินเสียหาขี้เดียนนะครับมาปล่อยมาเลี้ยงของเจ้าของนั่น คันเฮามีต้นไม้หนึ่งยามมื้อเช้ามื้อแลงเฮาเบิ่งกระรอกเบิ่งนกมากินต้นไม้กินหมากไม้เฮาก็ดีใจนะครับมีความสุขหลายอย่างอยู่นะครับอันนี้เป็นเป็นตัวหนึ่งที่อยากให้น้องเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดแล้วได้กินเฮ็ดแล้วได้ขาย เฮ็ดแล้วได้ปันพี่ปันน้องได้ทำบุญมันก็สุดยอดแล้วตัวคนก็เท่านั้นแหละนะครับก็ตั้งใจอยากเฮ็ดก็มาเรียนรู้นำผมก็ได้นะครับสอนให้ฟรีทุกเรื่องนะครับอยู่นี่สอนฟรีเรื่องการเฮ็ดดินปลูกการเฮ็ดตุ่มตอนเฮ็ดจังไดจังสังสิมาตรฐานนะครับมาหาผมได้นะครับสอนให้ฟรีครับ
พ่อครับเดี๋ยวรบกวนพ่อบอกพิกัดสวนบอกเบอร์โทรอีกจักครั้งนึงเพื่อพี่น้องเขาสนใจ
อ๋อ พี่น้องมาหาผมอยู่สวนบ้านคำเจริญนะครับสวนตาเนี่ยครับเขามาฮอดบ้านคำแค้นฮอดบ้านหัวยางก็ถามหาผมผมโลดนะครับผมถึงมาประจำอยู่สวนทุกมื้อในเวลากลางวันกลางคืนผมนอนอยู่ที่ทำการหัวยางนะครับ เบอร์โทรผมศูนย์ แปด สองนะครับจดไว้เด้อศูนย์ แปด สอง สอง สาม เจ็ด แปด แปด หก ศูนย์โทรมาหาก็ได้ครับอยากได้หยังบอกมาสั่งออเดอร์ได้ครับอยากได้จริง มะนาวไร้เมล็ดก็มีครับทุนเก่าไร้เมล็ดมีฝรั่งสายพันธุ์ต่างๆนี่แหละครับฝรั่งใส่แดงใส่ขาวอยากได้ก็โทรมา
บ้านเฮาบ้านเฮาขึ้นตำบลหยังก็พอ
ขึ้นตำบลดงแอมครับอยู่ตำบลดงแอมเด้อพี่น้องเด้อออกจากเขาสวนกวางมาบ่ไกลครับมาฮอดสวนผมนี่ประมาณสิบห้ากิโลทางยางจากเขาสวนกวางไปอุบลรัตน์มาจากไหนก็พอนะครับมาจากไหนก็พออยู่นี่
ดงเมืองแอม เอาพี่น้องครับหวังว่าคลิปนี้พี่น้องคงจะได้ เกร็ดความรู้นะครับแนวทางแนวคิดกันพอสมควรขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับที่สำคัญขอบคุณคุณพ่อที่ให้ข้อมูลคลิปหน้าพ้อกันใหม่พ่อขอบคุณหลายๆสวัสดีคร
คัรับ
บ